ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำงานศิลปะนะ งานศิลปะบนมะพร้าวบอนไซ นะ วันนี้ เป็นงานบันเทิง บันเทิงศิลปะเขาเรียกงานบันเทิงศิลปะ นะ จากมะพร้าวลูกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ย มะพร้าวลูกนี้ แต่ก่อนมันก็เป็นเหมือนลูกนี้แหละ เนี่ยเห็นไหมฮะเป็นเหมือนลูกนี้ แต่ตอนนี้ผมมาแกะ เหมือนกับแกะสลักนะ เพื่อที่จะให้มันเป็นมะพร้าวบอนไซ ที่มีคุณค่ามากขึ้นนะเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่มะพร้าวบอนไซที่ปลูกให้สวยงามนะมันยังเป็นงานศิลปะในตัวของมันด้วยนะ เรามาสังเกตดูตรงนี้นี่มันยังไม่เสร็จนะ เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ผมจะให้พวกเราได้ดูกันว่า ตอนที่ผมทำเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ แล้วเราค่อยมาดูกันนะ เนี่ยตอนนี้ผมทำเครื่องมือที่ทำก็ไม่มีอะไรนะ มีคัตเตอร์ นะ มีกาว มีดินสอ แล้วก็มีมีดใบใหญ่หน่อย แล้วก็ใบนี่ใบขัดนะเขาเรียกใบขัด นะ นี่นะโดยเฉพาะนี่เราใช้เนี่ยคือจะใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวนี้ในการทำ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมทำยังไงนะ เนี่ยครับ นี่นะพอเราทำเสร็จนะ เนี่ย เราก็ค่อยค่อยๆใช้คัตเตอร์เลาะๆนะ เนี่ยพอเสร็จออกมาแล้ว มันจะออกมาเป็นในรูปไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะ ตอนผมทำนะ มันต้องค่อยๆทำอย่างปาณีตนะ มือต้องเบาๆ ต้องค่อยๆทำ เสร็จแล้วพอเราทำเสร็จเนี่ย บางทีมันจะดูไม่เรียบร้อยนะมันขรุขระ เราต้องใช้กระดาษทรายขัดนะ เนี่ยเสร็จแล้วกระดาษทรายขัด ตรงกะลาเนี่ย กระดาษทรายขัด นี่นะ วิธีการทำใช้ขัด บางทีถ้าเราขัดเนี่ยเราใช้มือขัดไม่ไหว เราต้องใช้สว่านช่วย สว่านช่วยเราเนี่ยที่ผมมีตัวนี้ เพราะเพื่อที่จะมาทำสว่านขัดตรงนี้ เนี่ย สังเกตว่า เนี่ยมันก็ช่วยได้ เนี่ย อ่าเราก็จะขัด เห็นไหมเนี่ย ขัดก็ทำให้มันนั่นขึ้นนะ ให้มันเงางามขึ้นเดี๋ยวพอเสร็จแล้ว ตรงนี้เรามาลงเลกเกอร์อีกทีหนึ่ง <coughs> นะฮะเดี๋ยวเรามาลงเลกเกอร์อีกทีหนึ่ง แล้วมันก็จะสวยงามนะฮะ สำหรับด้านนี้มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะด้านนี้เราดูดีๆมันเป็นอย่างนี้นะ แต่เรามาดูด้านนี้ มันจะกลายมาแบบอีกแบบอีกแบบอย่างนึงนะ อีกแบบนึงนะ เนี่ยพวกเราดู นี่ มันจะกลายเป็นหน้าคนทันทีนะด้านในฝั่งนี้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะ เดี๋ยว เนี่ย พอเสร็จแล้วเราลงเอากระดาษทรายขัด ขัดนี่ไม่อะไรหรอกครับเพื่อที่จะให้ฝุ่นมันออก แล้วก็เวลาเราลงเลกเกอร์ลง ยูริเทนมันจะได้เงางามนะ เนี่ย ส่วนด้านนี้มันใกล้ใกล้จะโอเคแล้วนะด้านนี้ เหลือเฉพาะด้านนี้ อ่า เนี่ยมาให้พวกเราได้ดูกันวิธีการทำนะ การทำงานศิลปะมะพร้าวบอนไซนะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเฉือนออกนะ อย่าใจร้อนนะใจเย็น ไม่งั้น งานออกมามันจะไม่สวยนะเนี่ยต้องค่อยๆใจเย็น ทำนิดเดียวไม่เยอะนิดเดียว ที่จริงถ้าเราเข้าใจหลักในใน หลักในการทำเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ สิ่งที่สำคัญก็คือใจเย็นนะต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้นะใจร้อนงานออกมาไม่ดีนะ อืม อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาขัดกันนะ ขัดเพื่อให้มีความเงางาม นะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อได้ว่าใครเห็น ตอนนี้กับเห็นตอนที่มันเสร็จเนี่ยก็จะงงว่าเออเออทำไมมัน เป็นไปได้ถึงเพียงนี้งานศิลปะที่จาก ที่เราทำจากมะพร้าวบอนไซเนี่ย มันทำได้จริงๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ